สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม พี่ณนนท์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สัปดาห์วันอาสาฬหบูชา และเทศกาลวันเข้าพรรษาครับ ซึ่งถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างมาก วันนี้พี่ณนนท์จึงอยากมาเล่าให้น้องๆทุกคนทราบถึงประวัติความเป็นมาของทั้งสองวันนี้ครับ อาสาฬหบูชามาจากคำสองคำ คือ อาสาฬหะ หมายถึงเดือน 8ตามปฏิทินจันทรคติ บูชา หมายถึงการยกย่องเทิดทูนด้วยความนับถือหรือเลื่อมใส อาสาฬหบูชาจึงหมายถึงการบูชาในเดือน 8 ครับ เป็นวันที่มีความสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น 3 ประการ คือ ประการแรก เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระปฐมเทศนา ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถือเป็นวันที่มีการประกาศศาสนาเป็นครั้งแรก ประการที่ 2 เป็นวันที่พระโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม หลังจากฟังปฐมเทศนาจบ และทูลขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกของโลก และประการที่ 3 เป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยครบองค์ 3 คือ พระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ สำหรับเทศกาลวันเข้าพรรษา มีความสำคัญดังนี้ เข้าพรรษา หมายถึง พักฝน เป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่งระหว่างฤดูฝน ตลอด 3 เดือน หรือที่เรียกกันว่า จำพรรษา เว้นแต่มีเหตุจำเป็นที่ทรงอนุญาตไว้ในพระวินัย ซึ่งในฤดูกาลเข้าพรรษา มีพุทธบัญญัติไว้เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ศึกษาพระธรรมวินัย และประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่กับอุปัชฌาย์อาจารย์ได้อย่างเต็มที่ ช่วงวันอาสาฬหบูชา และเทศกาลเข้าพรรษานี้ นับเป็นโอกาสดีที่พุทธศาสนิกชนอย่างเราจะได้ทำบุญรักษาศีล ชำระจิตใจให้ผ่องใส บำเพ็ญกุศลด้วยการตักบาตร ฟังธรรมเทศนาสวดมนต์ นอกจากนี้ยังมีประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝน รวมถึงประเพณีหล่อเทียนพรรษา และประเพณีแห่เทียนพรรษา ซึ่งถือเป็นประเพณีที่มีความสำคัญ และมีการสืบทอดมาอย่างยาวนาน โดยพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่จะร่วมถวายเทียนพรรษาหรือหลอดไฟ เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ไว้ใช้ช่วงจำพรรษาครับ และทั้งหมดนี้คือสาระสำคัญที่พี่ณนนท์นำมาฝากทุกคนครับ